พามาเบิ่งต้นโพธิ์อยู่ที่วัด ศรีนครเต่า บ้าน เมืองเตา ตำบลเมืองเตาอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งมีโอกาสได้ผ่านมานะครับเลยถือโอกาสนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ต้นโพธิ์นะครับที่อยู่ในวัดแห่งนี้ ซึ่งเป็นต้นโพธิ์ที่ค่อนข้างสิ ตอนนี้คือคงจะเป็นรุ่นสองไปแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าเบิ่ง ช่วงกกช่วงเหง้า ที่ตายไปนั่นก็ต้นใหญ่ นะครับพอสมควรก็คิดว่าน่าสิหลายชั่วอายุคนที่ผ่านมานี่คือ วัดเก่าแก่อีกแห่งหนึ่ง ซึ่งมีประวัติศาสตร์อันยาวนานมา ตั้งแต่สมัย โดนแห้งนะครับหลายร้อยปีที่ผ่านมาแล้วล่ะนะครับซึ่งมีนิทานเก่ากันมายาวนานนะครับเดี๋ยวสิลงคลิปให้ฟังนะครับมื้อนี้ก็เบิ่งต้นโพธิ์นี่เป็นต้น มีสองต้นนะครับต้นนี้อยู่ทางทิศตะวันตกของของโบสถ์ นะครับบ้าน เมืองเตานะครับอยู่ที่วัดศรีนครเตา ดังนั้นพี่น้องผ่านไปก็ไปแวะชมได้นะครับ